สวัดีค่ะวันนี้นะคะแม่ก้อยจะมานี่เลยค่ะลองชิมคอลลาเจนนะคะแล้วก็วิตามินซีค่ะเพราะว่ามีคนถามกันมาสเสมอ แล้ววันไม่ก้อยคาเราแบบวิตามินซีคอลลาเจนเนี่ยไม่ก้อยเลือกกินอะไรจะบอกไปเลยว่านี่เลยค่ะไม่ก้อยหรอคะเลือกกินทั้ง2ตัวเพราะว่าด้วยความที่วิตามินซีนะคะช่วยส่งเสริมผิวเนาะแล้วก็คอลลาเจนน่ะช่วยซ่อมแซมนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีจะช่วยต้านหวัดทําให้ไม่ป่วยง่ายแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ลบรอยทําให้ผิวใสเนาะแล้วก็ช่วยการทํางานของคอลลาเจนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจุดเด่นของมันก็คือหนึ่ง ชงง่ายด้วยตัวนี้กินเองนะอันนี้กินเองแล้วก็รีวิวเองด้วยนะประเด็นเลยคือแต่คอลลาเจนตัวนี้นะคะนี่เลยค่ะเป็นคอลลาเจนตัวนี้ช่วยชะลออันนี้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังตัวนี้จะเป็น ลดเลือนริ้วรอยชะลอวัยบำรุงข้อกระดูกผมแล้วก็ทาให้ผิวนุ่มเนียนมากแล้วก็ทําให้ผิวกระจ่งางใสสม่าเสมอเพราะฉะนั้นแล้วแม่ก้อยก็เลยเลือกไม่ได้เลยค่ะก็เลยกินทั้ง2ตัวเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นวิตามินซีแบบชงนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนอาพลัสนะคะอันนี้แบบชงทานง่ายนะคะรสส้มช่วยลดสิวแล้วก็อัดวิตามินมีไลโคโปีนด้วยส่วนผสมของมะเขือเทศส่วนตัวเนี้ยดูดซึมเร็วกว่า อคอลลาเจนทั่วไปถึง30มสเท่ามีลดองุ่นแล้วก็มีวิตามิน2ีตัวผ่านการทดสอบระดับโลกแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยเพราะฉะนั้นแล้วแม่ก้อยก็คือจะมาลองชิมทั้ง2ตัวไปด้วยกันเลยนะคะว่าจะเป็นเจียงไรเนาะมาขออันดับแรกแยกอย่างนี้ก่อนเนาะขอละกันแล้วก็เดี๋ยวจะชิมนี่ค่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยค่ะวิตามินคอลลาเจนกับวิตามินซีนะ่ะแม่ก้อยจะทานอยู่แล้วไงก็นี อันนี้จะลองเป็นวิตามินซีก่อนเนาะนี่ค่ะวิตามินซีตัวนี้ผสมไลโคปีนด้วยนะคะทําให้ผิวขาวใสแล้วประเด็นคือฉันน่ะบ้านนางงามไงเธอประอนนี้เป็นผงนะเป็นผงผงวิตามินซีเลยนี่น่ะ๊ยมันไม่ถึง <laughs> เพราะปกติแล้วล่ะฉันอ่ะก็กินวิตามินซีอยู่แล้วเธอ ฉันก็เลยเออเสริมคุมคุ้มกันและอย่างหนึง่งพอชาหลอดเป็นพรีเซนเตอร์นี่พอชาหลอดเป็นพรีเซนเตอร์ฉันนะหลอก็เลยเอ,อ้ยไม่ได้เซไม่ได้เซอะไรอย่างงี้ค่ะฉันก็เลยเอามาลองชิมดูเอ,อ้แล้วมันเดี๋ยวขอชิมนะหอมหวานเหมือนกินน้ำส้มคันเลยอ่ะจริงๆ อร่อยมากเหมือนกินน้ำส้มคั้นเลยอ่ะนี่แล้วต่อไปเราก็จะมาลองนี่เลยค่ะคอลลาเจนนะคะตัวนี้เขาบอกว่าดูดซึมไวสามสิบเท่าแล้วก็เป็นรสอง,งุ่นด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มชะลอวัยชะลอวัยชะราของเรานะคะอันนี้เป็นผงรสอง,งุ่นทุกคนนี่น้องก็ตะมูตะมิมากนะคะอันนี้ก็และผงก็ละลายง่ายที่สุด นี่นะคะทุกคนเฮ้ยน้ำสีสวยมากทุกคนดูเออแบตอาจจะหมดนิดหน่อยนะอาจจะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะเรามาชิมกันก่อนนะคะเขาบอกว่าเป็นรสชาติขององ,งุุนค่ะอ่าส่วนวิตามินซีอ่ะรสส้มอ่ะจะหอม,ห,อมหวานรสส้มใช่เหมือนน้ำส้มคั้นเลยแต่ตัวนี้จะเปรี้ยวเหมือนอัง,งุุนหอม เออใช้ได้เลยอะแต่คราวนี้เขาถามว่าแม่แม่กินอะไรใช่ไหมแม่จะบอกว่าบางทีมันไหนที่แม่รีบๆนะ่ะเราจะมากินสองอย่างสามอย่างหลายๆซองก็ไม่ได้ถูกปะฉันก็เทรวมเลยจ้ะอังุ่นกับส้มรวมกันออางุ่นกับส้มมารวมกันทุกคนอย่าให้มันเสียอือี่จ้ะ รวมกันไปเลยจ้าทุกคนคะ่ะ <c oughs> นี่นะคะเพราะว่าวิตามินซีก็ช่วยให้เราแบบว่าผิวสวยใสยใช่ไหมคะคอลลาเจนก็ช่วยบำรุงผิวเราเช่นเดียวกันเนาะเราก็จะแบบเอามาลองดูเห็นเขากินเขาบอกว่ากินรวมกันแล้วมันจะดีฉันก็เลยอยากลองไนงะก็เลยเอามาลองดูมาดูว่าระหว่างน้ําส้มเพียวๆที่ชิมเมื่อกี้นี้กับคอลลาเจนลดอ่างหุ่นเพียวๆ,ๆที่กินเมื่อกี้นี้ และถ้าเอามารวมกันรสชาติจะเป็นเรื่องไรนะจ๊ะรสชาติดีขึ้นมากการที่เราเอาวิตามินซีกับคอลลาเจนสองตัวนี้นะคะมารวมกันเนาะรสชาติดีเอออร่อยอร่อยนะคะให้แม่ก้อยเลือกระหว่างวิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะ แม่ก้อยไม่ขอเลือกอะไรเลยขอเลือกทั้งสองอย่างเลยคะ่ะวันนี้นะคะก็คือเรามาลองชิมวิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะเพราะว่าเราเห็นเขาด้วยความที่อัน,น,นเนี้ยวิตซีเนี่ยตัวนี้เขาเป็นน้องชาลอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยอยากจะลองดูแต่ตัวนี้คุณหมายรักวิกาก็เป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยอยากจะลองดูคะ่ะส่วนวันนี้นะคะใครที่เคยทดลองชิมวิตามินซีหรือคอลลาเจนนะคะใครชอบวิตามินซีหรือใครชอบคอลลาเจนก็คอมเมนต์มาบอกแม่ก้อยได้นะคะส่วนใครที่ชอบแบบว่า mix สองรสชาตินี้รวมกันเหมือนแม่ก้อยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะอย่าลืมนะคะว่าคอลลาเจนกับวิตามินซีเนี่ยมันช่วยให้เราผิวสวยสุขภาพดีนะคะถ้ายังไงแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ